สวัสดียามเช้าครับทุกทุกท่าน เหมือนเดิมลุงเหน่งออกหมายเหมือนเดิม อยากจะตกชิงหลิวแต่วันนี้ลองมาใช้เบ็ดลอกดูก่อน ว่ามันจะ ได้มั้งเปล่า เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำมันเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูสิวันนี้น้ำแห้งเฉยเลย ลงมาเยอะเลย อ้าวมีตัว เมื่อกี้ได้ไปแล้วสองตัวนะ แต่ มันก็ต้องใช้เวลาแหละ นี่ตอนนี้ได้มาอีกตัวหนึ่ง เหยื่อหมดพอดี อ้าวมาอีกหนึ่งต่อเนื่องกันไป ไม่รู้ว่ากล้องจะมีปัญหาหรือเปล่าวันนี้ เมื่อวานต้องใช้มือถือ เพราะว่ากล้องมันมีปัญหา ลุงก็ไม่ค่อยเป็นหรอกเรื่องกล้อง ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ววันนี้ เพราะเมื่อคืนไป รีเซ็ตใหม่หมดเลย ก็เปิด Google นั่นแหละ แล้วก็ รีเซ็ต ตามเขาไป ก็ไม่รู้วันนี้จะได้ผลยังไง เนี่ยมันมีตัวนะแต่มันยกไม่ค่อยติดอ่ะ มันดิ้นดื้อๆ เนี่ยเนี่ย ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ยเนี้ย ป่านนี้แล้วน่าจะติดแหละ ขึ้นมาตั้งไกลแล้ว นี่ กุ้งส่วนใหญ่มันก็จะลงมาอยู่น้ำลึกนี่แหละ นี่ลุงก็รอเนี่ยรอน้ำมันอ่อนนะ น่าจะสัก เมื่อวานมันอ่อนอยู่อยู่เก้าโมงกว่า เอาแน่ไม่ได้สักวันน้ำถ้าน้ำข้างบนมันลงมาด้วยนะน้ำอ่อนมันก็จะช้า ถ้ามันขึ้นลงตามธรรมชาติน่ะ มันก็จะเร็วหน่อย ตามปกติตามเวลา บางคนเขาก็ถามทำไมไม่ไปหาหมายใหม่ๆมั่ง ลุงก็อยากไปละหมายใหม่ๆอ่ะ ถ้าลุงไปหาหมายใหม่ก็ต้องไปเสียเวลาอีกหลายวันแหละกว่าจะเจอหมายที่ที่มันใช่อ่ะ มันไม่ใช่หลายวันด้วย เนี่ยกว่ากว่าลุงจะหาหมายอันนี้เจอนะในแนวเนี้ย แต่ก่อนมันไม่มีใครตกนะ มันมีแต่ตกข้างๆกันน่ะ กว่าลุงจะหาได้ใช้เวลาเป็นปี ไม่ใช่จู่ๆได้หมายเลยมันไม่ใช่หรอก เพราะว่ามันไม่ได้มีหมายเดียวแต่ละจุดเนี่ยมันมีข้างนอกมันมีข้างใน แล้วก็ ไอ้ข้างในไล่ออกไปเรื่อยยันไปนู่นตรงกลางเหมือนกับที่ลุงตกน้ำลึกนั่นแหละ มันมีหลายชั้น ต้องหาหลุมหา เขิบหาแอ่ง หาแนวตอ หาทุกอย่างอ่ะ มันไม่ได้หากันง่ายๆมาแล้วจะอยู่ไหมตัวสวยด้วย นี่ไง ตัวสวยด้วย อันนี้กินเข้าปากเลย ลุงอยากจะล่องเรือไปข้างล่างไปหาหมายแต่นี่ว่าทางนู้นน่ะเรือมันเยอะ เรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้าจะไปตก ถ้าจะไปตกน้ำลึกจริงๆอ่ะเสี่ยงอันตราย เพราะเรือทางนู้นมันเยอะ มันใกล้ตลาดน้ำแล้วจะเลยสะพานรถข้ามไปก็ ทางนู้นก็เรือวิ่ง วิ่งมากกว่าทางนี้ทางนี้เขาเขาวิ่งเป็นทางเดียว เหมือนกับแม่น้ำเนี่ยวิ่งอยู่ฝั่งเดียว แต่ทางนู้นน่ะวิ่งทั้งทั้งแม่น้ำเลย บางทีเขา ไม่ได้สนใจหรือดูอะไรกับเราเรือเล็กๆนี้หรอก อาจพลาดมาชนเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็หากินในที่ที่ปลอดภัย แน่นอนดีกว่า อย่าไปเสี่ยงอะไรอย่างนั้นเลย อยากไปนะไม่ใช่ไม่อยากไป อ่าช่วงนี้ ไม่รู้น้ำอ่อนอย่างเดี๋ยวลองดูดิ ดูข้างบนมันยังไงก็ไม่รู้ มันลมด้วยแหละวันนี้จะแย่หน่อยมีลม ลมพัด กี้ก็ไปตก ตกคันเบ็ดเบ็ดลอกอ่ะได้มาสิบสามตัวแล้ว อืม น่าจะได้แล้วมั้ง คันนางลอยเนี่ยน่าจะได้แล้วแหละ ทีนี้มันจะมีปัญหาลมพัดนี่ดิ จะดูอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เอากุ้งใส่ก๋วยจั๊บจะดีไหมเนี่ย
เหมือนเดิม
ว้า
ว้าว
วสวยงามมาก
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
โชว์เลยโชว์เลย
โชว์เลยโชว์เลยอันนี้ถ่ายคลิปปะเนี่ย
เลยเชิญเลย
ถ่ายถ่าย
นั่นนั่นนั่นต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างนั้น
อ่าสวยงามเลย
กุ้งสดสดครับกุ้งสดสดครับ
<laughs>
สนใจโทรได้ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ไม่ใช่เบอร์เรา
เบอร์ใครไม่รู้
เบอร์ผม
<laughs>
ตกจากแม่น้ำแม่กลองเลยครับ
ไม่แพงอย่างที่คิดแต่ถ้าคิดแล้วมันจะแพง
อ่า กุ้งนางนี่โลให้ไม่รู้ของพี่
สามร้อยเอง
เฮ้ยสามร้อยเอง ไม่แพง
โอ้ยคนอื่นเขาขายกันสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยนะ
ใช่ สามร้อยห้าสิบ ข้างบ้านผมขายผมข้างบ้านขายสามร้อยยี่สิบ
เนี่ย ถือว่ายังถูกอยู่สามร้อยยี่
อืมของพี่ถูกกว่าไงสามร้อยไง
อืมโอ้ขายอย่างนี้มาตั้งนานแล้วสามร้อย
เออกินกันเองสามร้อยสามร้อยยี่สิบเอา
ไปเอาอะไรแพง
ขายแพงก็ต้องเลี้ยงจนกว่ามันจะไอเนี้ย สามสิบห้าทอนห้า
เรากุ้งมันเราหาได้เองอ่ะมันฟรีอ่ะ
ใช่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  แต่ว่าเราก็ต้องแลกมากับความร้อนนะ ถามว่าลงทุนไหมมันก็ผสมกันไป
ลงลงทุนนะแต่เราอย่าไปคิดตรงนั้นเยอะไง
เออเราอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าเงินลงทุนมันไม่ได้เกิด
<laughs> เออ
มันลงทุนจากน้ำพักน้ำแรง
น้ำพักน้ำแรงก็นี่แหละก็วนเวียนอยู่กับ
อ่า ไอผมเนี่ยลงทั้งเงินลงทั้งแรงใช่ไหม
<laughs> คือมันลงทุนไม่เยอะ
ผมเนี่ยลงทั้งเงินลงทั้งแรง
อันนี้มันทีเดียวจบ
อ่าอันนี้เขาแค่ลงแรงธรรมดาเราลงเงินคือเราสามารถขาดทุน
<laughs> เออ
พี่เขายังมากแค่ ขาดทุนร่างกายนิดหน่อยอ่า
เท่า ขาดทุนเขาเรียกขาดทุนค่าแรง
ผมนี่ขาดทุนซ้ำซ้อนเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกขาดทุนค่าแรง
มัน
<laughs>
ของ ร่างกายยก
เออ <laughs> อ่าก๋วยจั๊บอัมพวาแม่น้ำแม่กลอง มีไข่มี กากหมู มีเครื่องในหมู มีไข่ลูกใหญ่อันนี้สั่งพิเศษสามสิบห้าบาท ถ้าปกติแล้วเขาจะสามสิบบาทถ้าเพิ่มไข่อีกลูกก็เขาจะคิดแค่ห้าบาท อร่อยเจ้าเนี้ยมีอยู่เจ้าหนึ่งก็อร่อยนะ แต่เขาเลิกขายไปแล้ว เจ้านี้ก็มาแทน แต่เจ้านี้ก็ถือว่าอร่อยอร่อยในย่านนี้แล้วแหละ ก็ขายอยู่เจ้าเดียว <laughs> ไม่มีใครแย่ง <laughs> อร่อยที่สุดเพราะขายอยู่เจ้าเดียว ที่ได้ไอ้ก้ามมาตัวใหม่ก็ลืมโชว์ โชว์คนขายก๋วยจั๊บ ไม่ได้โชว์ท่านผู้ชม ถ้ากุ้งไม่กินน้ำนี้เดี๋ยวก็น้ำหยุดอาจจะกินเหมือนเมื่อวานเนี้ยน้ำหยุดได้ตัว บางทีถ้ากินตอนนี้ก็พอน้ำหยุดมันก็จะไม่กินละ จะมากินอีกทีตอนน้ำไหลกลับคือน้ำไหลขึ้นถ้าน้ำไม่ไหลขึ้นก็ยาวเลยไม่กินเลย ต้องไปรออีกรอบมันช่วงเย็นนั่น สาเหตุน้ำไม่ไหลกลับเพราะว่า ฝนตกข้างบนเยอะน้ำลงมาเยอะไง มาดันกัน น้ำในคลองขึ้นแต่น้ำในแม่น้ำเนี่ยจะมองไม่รู้เลยว่า มันจะไหลกลับอ่ะคือมันจะนิ่งไปเลย ปอปลาตากลม เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวเนี่ยแถวนี้ตกลำบากฮะปลามันเยอะมันเป็นแอ่งกระทะ มันมีคลองข้างในเวลาน้ำไหลลงแรงๆอ่ะ น้ำในคลองก็แทงดินแถวนี้เป็นรูปแอ่งกระทะเลย มันจะมีปลากดอย่างเงี้ยเยอะมาอออยู่แถวเนี้ย ช่วงนั้นต้องหาเหยื่อกุ้งฝอยไว้เยอะๆ ปลาจะได้อิ่ม <laughs> ปลาเยอะมาก แบตหมดต้องเปลี่ยนแบตใหม่ นี่กุ้งกินพอดีเลย ระหว่างเปลี่ยนแบตอ้าวหลุดไปพอดีเลย จบข่าว อืมกุ้งตัวเล็กก็ยังดีแก้เหงา <laughs> มาแล้วแก้เหงาแก้เหงา ไซส์ไม่สวย แต่ก็แก้เหงาได้ แก้เหงาแล้วก็แก้เขิน <laughs> ไม่ได้ขายก็ได้กินก็ยังดี โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้น อ่าคราวนี้ติดคราวนี้ติด ติดคราวนี้ติดไงล่ะสวยงาม แหมแดดกำลังงามเลยอะ เมื่อกี้ได้มาสองตัวแล้วตัวสวยๆตัวเกือบขีดอ่ะสองตัว พอดีมีเรือมาจอดคุยไงก็เลยไม่ได้เปิดหน้ากล้องไว้ ไม่ได้กดชัตเตอร์ไว้ ไข่ แปลกมันก็ลากอยู่แค่สองคันนะไอ้คันที่สามซ้ายมือนี่ไม่เอาเลยนะ นี่อันในอันในนี่คันในนี่กินดีเหลือเกินเนี่ย เนี่ยได้เพราะคันในเนี่ยหลายตัวแล้วเนี่ย สามสี่ตัวแล้วเนี่ย ตัวสวยๆแต่อันนี้รู้สึกว่าจะตัวเล็กหน่อย แต่ก็ใช้ใช้ได้แหละ ไม่เล็กทีเดียว กำลังดี อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหอันซ้ายมือ แม้นานๆจะกินสักที ตัวสวยเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อ นี่ ตัวสวยด้วย ตัวเป็นขีดเลยนี่ ไอ้เหลืองน้ำหนักดีนะ อืมแหมดึงหัวทิ่มเลย ตัวก็ไม่ใช่จะใหญ่แรงดีจริงๆ อืม แต่น้ำนั้นไม่ใสเหลือเกิน สีน้ำสวยมากนะ อืม รู้สึกว่าน้ำมันจะหมุนหมุนวนๆอยู่นะเนี่ย บทมันจะติดง่ายมันก็ง่ายจัง บทมันจะไม่กินไม่ติดนี่มันก็ลากอยู่นั่นแหละ โอเค กุ้งไม่ค่อยกินแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูสรุปกันว่าวันนี้จะได้ จะได้สักกี่ตัว ถ้าชั่งแล้วจะได้สักเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ชั่ง <laughs> ตอนนี้ก็เที่ยงสิบนาทีแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหา เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันตอนสรุป ว่าจะได้สักเท่าไหร่โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สามสิบแปดตัว
นึกว่าสามสิบแปดโล